จากคดีคนหายสู่คดีฆ่าชิงทรัพย์ สาวใหญ่วัย 50 ปีทำงานหาเช้ากินค่ำเลี้ยงครอบครัว เธอทำงานขับรถรับส่งผู้โดยสารผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งได้เพียง 2 เดือนเท่านั้น และเรื่องเหี้ยมโหดก็เกิดขึ้นกับเธอ เมื่อวันที่ 14 มกราคม เวลาประมาณ 10 นาฬิกา แม่หมูหรือนางเกตยุคนกดรับงานจากแอปพลิเคชัน หลังมีผู้โดยสารเรียกรถ ผู้โดยสารแจ้งความประสงค์ขอคนขับรถเป็นผู้หญิงเท่านั้น เพราะจะให้ไปรับแฟนสาว นางเกตยุคนขับรถไปตามเส้นทาง จุดรับผู้โดยสารคือ แฟลตป่าทองรังสิตจังหวัดปทุมธานี เมื่อถึงที่หมาย กลับมีเพียงผู้โดยสารชายเท่านั้นที่ขึ้นรถเธอ ไร้ซึ่งเงาของแฟนสาว นางเกตยุคนไม่เอะใจ ขับรถไปส่งยังจุดหมาย หมู่บ้านพฤกษดา เมื่อถึงจุดหมายผู้โดยสารกลับไม่ยอมลงจากรถ บอกกับนางเกตยุคนให้ขับไปส่งที่ใหม่ หมู่บ้านเดอะวิลล่าบางบัวทอง เมื่อรถจอดหน้าหมู่บ้าน เสี้ยววินาทีหลังจากนั้น ผู้โดยสารชายรายนี้กลายเป็นฆาตกร เขาใช้เชือกรัดคอนางเกตยุคนจากเบาะหลังคนขับ จนเธอเสียชีวิต ก่อนจะนำเชือกเส้นนั้นมามัดมือมัดขาของผู้ตาย และนำศพไปโยนทิ้งไว้ป่าข้างทางย่านตำบลคลองคลอยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี สุดเหี้ยมโหด ชายรายนี้ค้นตัวผู้ตายได้เงินสดมาจำนวน 200 บาท พร้อมโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง ก่อนนำไปขายได้เงินมาจำนวน 3,500 บาท นำไปซื้อยาบ้ามาเสพ ต่อมาเวลา 16 นาฬิกา ครอบครัวของผู้ตายเดินทางไปที่สภ.บางบัวทอง เล่าให้ตำรวจฟังถึงความผิดปกติ เนื่องจากผู้ตายนั้นขาดการติดต่อไปเลย โดยปกติแล้วผู้ตายจะโทรบอกทางบ้านเสมอ ว่าตอนนี้เธอขับรถอยู่ที่ไหน กำลังจะไปที่ไหน และผู้โดยสารครั้งนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ซึ่งพิกัดล่าสุดที่ลูกสาวของเธอได้เช็ค พบว่าผู้ตายอยู่ที่หมู่บ้านเดอะวิลล่าบางบัวทอง ด้านลูกสาวเป็นห่วงหนักประกาศตามหาแม่ โดยที่เธอนั้นไม่รู้เลยว่าแม่ของเธอโดนชายเหี้ยมพรากลมหายใจไปสิ้นแล้ว ต่อมาในวันที่ 15 มกราคมเวลาประมาณ 10 นาฬิกา ชายเหี้ยมได้นำรถของผู้ตายไปขายให้กับคนรู้จักผ่านนายหน้าขายรถ 3 ราย โดยขับไปรับนางสาวปนัดดาซึ่งเป็นแฟนสาวให้นั่งขับรถไปด้วยกัน อ้างว่าเป็นรถของพ่อให้นำไปขาย จุดนัดรับรถคือปั๊มน้ำมันย่านตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งตกลงราคาขายรถกันไว้ที่ 40,000 บาท แต่ชายเหี้ยมได้รับเงินเพียง 25,000 บาทเท่านั้น ส่วนต่างอีก 15,000 บาทได้ถูกหักให้กับนายหน้าทั้ง 3 ราย ตำรวจเร่งตามหานางเกตบุคคล กระทั่งช่วงค่ำของวันที่ 15 มกราคม ตำรวจชุดจับกุมสภ.บางบัวทองพบร่างของผู้ตาย ตำรวจเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน สืบจนรู้ตัวของชายเหี้ยมรายนี้ตำรวจทำการบุกเข้าจับกุมชายรายนี้ที่แฟลตปลาทองรังสิตจังหวัดปทุมธานี ทราบชื่อต่อมาคือนายวีรณัฐภูมิหรือนายอูอายุ 21 ปี ชายเหี้ยมให้การรับสารภาพสิ้น แต่ไม่ยอมปริปากว่านำรถผู้ตายไปขายให้กับใคร กระทั่งวันนี้เวลาประมาณ 13 นาฬิกา ตำรวจเจอรถของผู้ตายพร้อมคนขับที่ซื้อรถไป จึงยึดรถไว้เป็นของกลางและนำตัวผู้รับซื้อรถมาสอบสวน ตำรวจเก็บรวบรวมพยานหลักฐานจากรถของกลาง เชือกที่ใช้รัดคอ และนำมาจำลองเหตุการณ์นานกว่า 2 ชั่วโมงต่อมาในเวลา 16 นาฬิกาจึงได้ตั้งโต๊ะแถลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยมีพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชระมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยพลตำรวจเอกพฤชจำรูญศาสตร์ ผู้กำกับการสภ.บางบัวทอง ที่สภ.บางบัวทองและขณะนี้นะคะ นางสาวปนัดดาแฟนของผู้ก่อเหตุเนี่ยเธอยังคงให้การปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหานะคะ โดยอ้างว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือวางแผนในการกระทำครั้งนี้กับผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด เบื้องต้นทางตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์ และนางสาวปนัดดาในข้อหารับของโจร เนื่องมาจากว่าเงินที่ได้จากการซื้อขายรถนั้น ผู้ก่อเหตุได้โอนเข้าบัญชีของแฟนสาวนั่นเองค่ะล่าสุดมีรายงานจากตำรวจค่ะว่าได้ควบคุมตัวนายหน้าขายรถนะคะทั้ง 3 รายเนี่ยได้ครบทุกคนแล้วค่ะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อขยายผลในคดีต่อไป เบื้องต้นอีจันขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ